ในอดีต การคมนาคมติดต่อกันเริ่มจากการเดินเท้า ต่อมาเริ่มใช้สัตว์เป็นพาหนะ และกลายเป็นการใช้สัตว์ลากพาหนะล้อเลื่อน และวิวัฒนาการมาเป็นรถจักรไอน้ำ เรื่อยมาจนกระทั่งเป็นรถยนต์ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน กระบวนการก่อสร้างของถนน ก็เป็นไปตามวิวัฒนาการของพาหนะที่ใช้ในการเดินทาง โดยเริ่มจากทางเดินเท้า มาเป็นทางที่กว้างขึ้นสำหรับพาหนะที่ใช้สัตว์ลากจูง และปรับปรุงทางสัญจร มาเป็นทางสำหรับรถยนต์ที่ใช้เครื่องจักรในยุคแรกๆ จนกระทั่งพัฒนาการมาเป็นถนนที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ถนนได้พัฒนาการรูปแบบจากทางเดินเท้าแคบๆ มาเป็นรูปแบบถนนที่กว้างขึ้น เพื่อการสัญจรที่สวนทางกันได้ และจากที่มีการติดต่อค้าขายกัน มีการบรรทุกสิ่งของที่หนักขึ้น ทำให้ต้องเพิ่มองค์ประกอบของถนนตามมา เช่นการเพิ่มโครงสร้างของถนนให้แข็งแรง เพื่อการรับน้ำหนักบรรทุก การเพิ่มความกว้างของถนน การกำหนดช่องจราจร การมีไหลทางเพื่อการจอดรถ การมีไฟฟ้าแสงสว่างเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง จนกระทั่งยกระดับของถนน เป็นทางด่วนยกระดับเป็นต้น ถนนได้ถูกพัฒนารูปแบบมาจนกำหนดเป็นทางมาตรฐาน และมีหลักเกณฑ์ต่างๆสำหรับใช้ในการออกแบบ เช่นปริมาณการจราจร ความกว้างของช่องจราจร การกำหนดน้ำหนักสำหรับรถบรรทุก เพื่อกำหนดความหนาของโครงสร้างชั้นทาง ให้สามารถรับน้ำหนักบรรทุกได้ และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานตามสมควร โดยโครงสร้างของถนนจะประกอบด้วยชั้นดินคันทาง ชั้นโครงสร้างทาง และชั้นผิวทาง ถนนของกรมทางหลวงจะแบ่งออกเป็นสองชนิด คือ หนึ่ง ชนิดผิวทางที่เป็น flexible pavement หรือผิวทางลาดยาง ซึ่งจะมีโครงสร้างที่ประกอบด้วยชั้นต่างๆ คือ embankment selected material subbase base course และชั้นผิวทางลาดยาง สอง ชนิดผิวทางที่เป็น rigid pavement หรือผิวทางคอนกรีต ซึ่งจะมีโครงสร้างที่ประกอบด้วยชั้นต่างๆ คือ embankment subbase sand cushion และผิวทางคอนกรีต กรมทางหลวงได้กำหนดรูปแบบมาตรฐานของทางหลวงเป็นชั้นๆ คือ หนึ่ง ทางหลวงชั้นพิเศษ มีปริมาณจราจรเฉลี่ยมากกว่า แปดพัน คันต่อวัน เช่นมอเตอร์เวย์ หรือสายทางที่ออกจากกรุงเทพไปยังภาคต่างๆ สอง ทางหลวงชั้นที่หนึ่ง มีปริมาณจราจร สี่พัน ถึง แปดพัน คันต่อวัน สาม ทางหลวงชั้นที่สอง มีปริมาณจราจร สองพัน ถึง สี่พัน คันต่อวัน สี่ ทางหลวงชั้นที่สาม มีปริมาณจราจร หนึ่งพัน ถึง สองพัน คันต่อวัน ห้า ทางหลวงชั้นที่สี่ มีปริมาณจราจร สามร้อย ถึง หนึ่งพัน คันต่อวัน หก ทางหลวงชั้นที่ห้า มีปริมาณจราจรน้อยกว่า สามร้อย คันต่อวัน กระบวนการก่อสร้างถนนได้วิวัฒนาการเรื่อยมาตั้งแต่ทางเดินเท้าเล็กๆ จนกระทั่งกลายมาเป็นถนนหกเลน ตามความเจริญของเศรษฐกิจและสังคมของโลกปัจจุบัน